มากันอีกเรื่องราวหนึ่งดีกว่านะคะกับ chandelier นะคะข่าวช่วงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านเลย คราวนี้เดมาโยนะคะก็มาเปิดตัว chandelier โอ้โหเรียกว่าชุบทองคำเลยไม่เหมือน chandelier อื่นๆเลยล่ะค่ะ เดมาโยนะคะแบรนด์โคมไฟระย้าสุดหรูจากอิตาลีกำลังเป็นที่จับตามองในแวดวงชนชั้นสูงอยู่ในขณะนี้ เพราะสไตล์การออกแบบอันสวยงามโดดเด่นและหรูหรา ราคาแพง เนื่องจากใช้วัสดุที่ต่างจาก chandelier แบบอื่นๆ ที่มักจะเป็นโลหะหรือทองคำประกอบกับคริสตัล แต่เดมาโยใช้แก้ว Murano glass นะคะที่เป็นแก้วชนิดพิเศษค่ะ ที่ผลิตจาก Venetian Island ซึ่งก็มีวิธีการเผาและก็เป่าแก้วแบบเฉพาะตัวให้ได้สีสันและรูปร่างที่สวยงาม ดังงานศิลปะชิ้นเอก โดยผลงานชิ้นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวออกมาได้แก่ Quattro Stagioni หรือ Four Seasons นะคะที่ได้แรงบันดาลใจมาจากฤดูทั้ง 4 ออกมาเป็นผลงาน โคมไฟระย้าขนาด 3 เมตร หนัก 140 กิโลกรัม โดย chandelier ชิ้นนี้นะคะ ก็มีการเล่นระดับเป็นแบบอสมมาตรจำนวน 4 ชั้น ซึ่งทั้งสองด้านนั้นจะไม่เท่ากัน แต่ด้วยการออกแบบพิเศษค่ะทำให้ตัวโคมไฟนั้นทิ้งน้ำหนัก balance กันได้อย่างน่าทึ่ง แต่ละชั้นค่ะก็จะมีขาโคมไฟ 6 ขา ซึ่งมีหลอดไฟ 3 ดวงประดับในแต่ละขา รวมทั้งหมด 72 ดวง chandelier ชิ้นนี้นะคะทำขึ้นจาก Murano glass ทั้งหมด 370 ชิ้น ซึ่งก็มีสีสันสวยงามแตกต่างกันตามฤดู ซึ่งประดับด้วยใบไม้และดอกไม้ที่ทำจากทองคำแท้ 24K เลยล่ะค่ะ ผลงานชิ้นนี้นะคะเรียกได้ว่าฉีกแนวจาก chandelier ทั่วไปที่มีลักษณะสมมาตร แต่ Quattro Stagioni เหมือนกับงานศิลปะที่ให้แสงสว่างมากกว่า การที่ออกแบบไม่เหมือนใครเช่นนี้นะคะทำให้โคมไฟระย้าชิ้นนี้ กลายเป็นโคมไฟระย้าแบบอสมมาตรชุบทอง หรือ World's First Asymmetrical 24 karat gold plated chandelier ชิ้นแรกของโลกอีกด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะราคาอยู่ที่ 151,250 ปอนด์หรือประมาณ 7,400,000 บาทค่ะ โอ้โห สวยมากจริงๆนะคะ ถ้าเปิดไฟนี่คงจะแบบประกายงามกันไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวแล้วตกลงมานี่กรี๊ดมากเลย 7 ล้านหายไปเลยสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ Hi So Happenings นะคะ และชุดพิธีกรเครื่องประดับในวันนี้ขอขอบคุณ Closet ด้วยล่ะค่ะสำหรับช่วงนี้พลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่วงหน้ากลับมานะคะกับ True Visions Update รวมถึงหนังใหม่มาแนะนำด้วยค่ะ
ครับ